หลังจากที่ปราบผู้นำเผด็จการในพานาว ซึ่งมีอนุสาวรีย์แท้งน้ำมัน ถังก๊าซ เสาอากาศ แท้งน้ำ เครื่องผลิตไฟฟ้า เครื่องกระจายเสียง และอื่นๆอีกมากมาย ทุกๆอย่าง paint เป็นสีแดงทั้งหมดได้สำเร็จ ภารกิจต่อไปของริโก้คือกลับไปบ้านเกิดเมืองนอนของเขาเพื่อปราบผู้นำเผด็จการอีกคนหนึ่ง ซึ่งก็มีอนุสาวรีย์แท้งน้ำมันถังก๊าซเสาอากาศแท้งน้ำเครื่องผลิตไฟฟ้าเครื่องกระจายเสียงอื่นๆอีกมากมายและ paint เป็นสีแดงเหมือนกันไม่มีผิด ว่าเดจาวูกลับมาเข้าสิงแล้วไม่แน่ Just Cause 3 กับบึ้มแม่งให้หมดทั้ง map อีกครั้งในประเทศที่อยู่ในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนที่มีชื่อว่าสาธารณรัฐเมดิชีควรจะพูดว่าฮังการีได้แชมป์บอลโลก 3 สมัยดีวะริโก้ต้องกลับมากอบกู้บ้านเกิดเมืองนอนของเขาเพื่อให้พ้นจากน้ำมือของผู้นำเผด็จการอย่างเซบาสติโน ดิราเวโลผู้นำที่โฉดชั่วในสายตาของประชาชน แต่แท้จริงแล้วเขามีบุญคุณและดีงามในสายตาผู้เล่นก็เพราะว่าเขามีฐานทัพอาวุธยุทโธปกรณ์และวัตถุไวไฟอีกนับพันๆกว่าชิ้น ให้ผู้เล่นเข้ามาบึมกันอย่างตามใจชอบ สร้างความมันและความสะใจให้กับผู้เล่นเป็นอย่างยิ่ง หากไม่มีเขา คงไม่มี Just Cause 3อะเอาจริงๆนะริโก้ต้องเข้าผนึกกับกลุ่มกบฏพวกพ้องเพื่อโค่นล้มกองกำลังรัฐบาลปลดแอกประเทศจากความหายนะ และภายในกลุ่มของเขาก็มีสหายพวกพ้องฝีมือดีๆอยู่หลายคนเช่นมาริโอฟริโกเพื่อนซี้ของริโก้ตั้งแต่สมัยเด็ก ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาพร้อมที่จะต่อสู้และร่วมเป็นร่วมตายกับริโก้และพร้อมที่จะถีบส่งวิบากกรรมไปให้ริโก้ในเวลาเดียวกันถ้าคิดว่าความชิบหายมันมาถึงเขาแน่ๆ
Rico, Mario Frigo is your man.
Can you fly the helicopter?
Mario Frigo is not your man.
<laughs> ดีมานักวิทยาศาสตร์ผู้อยู่เบื้องหลังของกลุ่มกบฏต่อต้านรัฐบาล เธอคิดค้นสิ่งประดิษฐ์ต่างๆให้ริโก้ด้วยแท็บเล็ต ติดต่อสื่อสารก็ต้องมีแท็บเล็ต จะทำการอะไรใดๆต้องมีแท็บเล็ตอยู่ในมือตลอดเวลา ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นรอบข้างตัวเธอ เธอไม่เคยสนใจอะไรเลย เอาแต่เพ่งเล็งอยู่กับแท็บเล็ตตลอดเวลา
Severing these bundles deprives FOW of.
คุณป้า โอ้ป้าเอ้ย โอ้หมดแต่จิ้ม iPad อยู่นั่นน่ะทอมเชลดอนเถ้าแก่เพื่อนซี้ของริโก้ทั้งคู่รู้ใจกันดี ไม่รอช้าก็พาริโก้ไปส่งที่เมจิชีแล้วก็แทบไม่โผล่มาให้เห็นอีกต่อไปเลย เมื่อคุณเข้ามาถึงในเมืองแล้ว เกมนี้เปิดโอกาสให้ผู้เล่นเลือกที่จะทำอะไรก็ได้ตามใจชอบของผู้เล่นก็ได้คุณสามารถที่จะออกสำรวจไปทั่วๆ map ด้วยการใช้รถ หรือจะใช้มอเตอร์ไซค์ wingsuit เรือ คอปเตอร์ หรือจะใช้เครื่องบิน หรือจะใช้วัวกระทิง หรือจะเสียเวลาไปทั้ง 9 ชั่วโมงในการเดินทางจากฟากหนึ่งไปอีกฟากหนึ่งของ map ก็ได้ และเสือกมีคนทำแล้วจริงๆด้วย เตรียมตัวให้พร้อมที่จะออกรบกับกองกำลังฝ่ายรัฐบาล โดยเพียงแค่เรียกเครื่องบินขนส่ง ทิ้งเสบียงอาวุธยุทโธปกรณ์มาให้กับผู้เล่นตรงหน้า คุณสามารถส่งได้ทั้งรถ เรือ รถถัง หรือแม้แต่เครื่องบิน ที่ใหญ่กว่าตู้คอนเทนเนอร์เป็น10 10เท่าก็ยังส่งได้เลย ได้ยังไงก็ไม่รู้ เข้าไปเผชิญหน้ากับข้าศึกด้วยอาวุธครบมือ พร้อมที่จะสังหารข้าศึกทุกๆคนที่ขวางหน้า แต่พอเอาเข้าจริงๆแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเขาส่งมาให้มึงมาทำอะไรวะเนี่ย แล้วนี่อะไรเนี่ยไม่เคยเห็นริโก้มาก่อนหรือไงเนี่ย พอทันทีที่เข้าปะทะกับศัตรูคุณมี choice ให้เลือกไม่มากระหว่างต่อสู้กับหลบหนี และเมื่อหลบหนีการไล่ล่าของศัตรูได้สำเร็จแล้วกลับมาที่เดิมปุ๊บ นี่มึงลืมไปแล้วเหรอว่าคนที่ยืนอยู่ข้างหน้าพวกมึงเป็นใครอ่ะสามารถที่จะฆ่าพวกพ้องเดียวกันเองกี่คนก็ได้ตามใจชอบแต่พอเวลาผ่านไปทุกๆคนก็ยังคงสรรเสริญเยินยอริโก้อยู่ดีว่าเป็นฮีโร่
Hey, Rico, you're my hero.
เพื่อนยิงตายหมดแล้วอ่ะไม่โกรธเลยเหรอ แล้วก็มีมินิเกมหลากหลายชนิดให้เล่นอยู่ในทั่ว map หลังจากที่ทำภารกิจสำเร็จแล้วคุณก็จะได้เฟืองมา5ชิ้นซึ่งมาจากไหนก็ไม่รู้โดยเฟืองนั้นก็เป็นวัสดุที่ทำจากเหล็กอยู่แล้วแต่เกมนี้นั้นคุณสามารถที่จะเอาวัสดุที่ทำจากเหล็กอย่างเฟืองไปอัปเกรดวัสดุที่ทำจากผ้าพลาสติกสังเคราะห์อย่าง wingsuit ได้ซึ่งทำให้มันมีประสิทธิภาพในการบินได้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมชาวบ้านชาวช่องที่เอาแต่รอให้ริโก้มาช่วยลากรถของเขาไปที่ปั๊มน้ำมันอยู่อย่างเดียวก็เพราะว่าคนรอบข้างเอาแต่เห็นแก่ตัวกันหมดไม่มีใครมาช่วยเขาเลยสักคน
Piece of junk ran out of gas on me. The tank says half full. I never should have trusted that salesman.
แม่ง รถเคลียร์น้ำมันหมดไม่ใช่ปัญหาเลยเห็นอะไรข้างหลังนะไหมปั๊มน้ำมันอยู่แค่นั้น มีปัญญาเขียนไปอีกโอ้ยและยังมีอื่นๆอีกมากมายที่รอเซอร์ไพรส์กันอยู่ไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวยืนถ่ายภาพศพอยู่ข้างทางอย่างชิวๆเชือกสลิงที่ไว้ปีนเขาจะสามารถเอาไปใช้เกรียนกับชาวบ้านได้สามารถห้อยกวางไว้ใต้คอปเตอร์ได้เอาไปห้อยไว้บนกังหันลมบังคับให้คนจูบกันเองหรือใช้เป็ดยักษ์ Wrecking Ball ก็ได้มีคนตายนอนอยู่ไม่มีใครเหลียวมองไม่มีพยาบาลเข้ามาช่วยรวมถึงวิธีเกรียนต่างๆที่สุดแสนจะคิดอีกหลายวิธีรวมถึง bug ในเกมอีกมากมายที่รอเซอร์ไพรส์คุณอยู่อีกเพียบ บ้านเมืองเป็นไรไปหมดแล้ววะเนี่ยสรุปคือเกมนี้มีไว้เพื่อระเบิดทุกๆอย่างที่ขวางหน้าไม่ว่าบ้านเมืองจะเป็นอย่างไรก็ช่างผู้เล่นก็สามารถทำอะไรก็ได้ตามใจชอบได้อยู่ดีและทุกๆคนก็ยังคงสรรเสริญริโก้ฮีโร่อยู่ดีโอ้ยประชาชนผู้น่าสงสารเอ้ย
Have fun, you lunatic.
ยังไงก็ตามและนั่นก็คือทั้งหมดของ Just บึ้มแม่งให้หมดทั้งแมปเป็นครั้งที่3เดี๋ยวใช่ครับจะได้ไอเดียอะไรสักอย่างแล้ว